เรื่องนี้ไปดูเจ้าหน้าที่มาต่างด้าวไปไปไหนไปดู
ครับสวัสดีครับผมนายหมู่ใหญ่สมโชคคงเขียวนะครับจากกองร้อยบังคับการและบริการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดนนทบุรีแรงงานต่างด้าวมั่วสุมนะครับในแคมป์งานก่อสร้างเจ้าหน้าที่ตมตำรวจตมนะครับก็สนธิกำลังไป
เจ้าหน้าที่สามฝ่ายสนธิกำลังเข้าจับต่างด้าวล็อตใหญ่ในแคมป์คนงาน เอาจับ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  โอ้โหวิ่งกันกระจายสิครับเนี่ย โอ้โหไปหมดแล้วเอา
เอ้า มันหายไปไหนวะเนี่ย
นั่นสิพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงเสียง
อะไร
มันอยู่ในนี้แน่นอน
ถ้ามันอยู่ในนี้มันจะมีเสียงได้ยังไงวะ
มันอยู่กันหลายคน และเนี่ยมันเป็นผนังสังกะสี มันก็ต้องมีเสียงบ้างแหละ
เออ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 เอาไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวที่มันไม่อยู่เฉยเนี่ยก็เพราะว่ามันเฉยไม่ได้ว่าต่างด้าวสองคนเนี่ยเขาทำกิจกรรมฉันผัวเมียภรรยากันอยู่เฮ้ยอย่าเข้าไปยุ่งเลยนะเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยงั้นเราก็จู่โจมแบบไม่ให้มันรู้ตัวเลย
อย่าอย่าอย่าจูอย่าจูอย่าจูโจมอย่า
เฮ้ยเอาไปพร้อมหนึ่งสองชัดเลยเฮ้ยเอาไป
อย่าเลยนั่นไงนั่นไงโอ้เต็มเต็มเลยไปก็บอกแล้วอย่าเข้าไปโอ้น่ะตำหัววิ่งก้นขาวไปจอหนังกลางแปลงไปโน่นแล้วเมียแกเล่า นี่นี่ว้ายตกใจ เออเออเออปิดก่อนโอ้ไม่มีใครรู้หรอกครับต้องตั้งสติก่อนแต่อย่าตั้งนานนะน้องเขาเย็นวาบวาบอยู่อุ้ยสงสารว่ะ
สองสามดันโครมประตูเปิดปุ๊บ ปรากฏว่าภาพที่เห็นไปเจอผัวเมียกำลังนอนมีความสุขกันอยู่บนในห้องผู้ชายตัวผัวสามีตกใจวิ่งลุกขึ้นวิ่งออกไปประตูหลังพรวดออกไปเลยโดยที่ไม่ได้นุ่งผ้านุ่งผ่อนเลยส่วนเมียก็นอนเปลือยร่อนจ้อนอยู่ เจ้าหน้าที่ผมเลยบอกให้น้องอย่าเพิ่งตกใจใส่เสื้อผ้าก่อนห่มผ้าก่อน
นอกจากล้างบางต่างด้าวแล้ว คุณตำรวจต้องกลับไปล้างตาด้วยนะ งานนี้
ขอขอบคุณในหมู่ใหญ่สมโชคคงเขียวกองร้อยบังคับการและบริการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดนนทบุรีเรื่องต่างด้าวหนีทั้งที่แก้ผ้า